こんばんは、僕たちは LYKN です。
私は
イエ
はい、私は LYKN の一番若いメンバー、レコです。
はい、私はアナトです。
はい、私はホンです。はい、私はトイです。
พูดถึงความรู้สึกกันหน่อย
Yeah.
あ、まず感想いこうか。
ครั้งนี้ไม่ได้มาญี่ปุ่นครั้งที่ครั้งที่ครั้งที่เท่าไหร่
で、何回目だったかな、日本。
โอเค
ครั้งนี้ไม่ใช่มาญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกครับผม
あの、初めてじゃないんですよ。
เป็นครั้งที่สองแล้วที่เรามาเจอทุกคนก็อยากถามความรู้สึกว่าเป็นไงกันบ้างถามพี่หกดีกว่า
あの、
นี่
にかいめなんですけど、みんなに聞いてみたい。どんな感じっていう。本さんは。
เขาก็เป็นวันที่สองแต่คนยังเต็มฮอลอยู่เลยอ่ะเราตื่นเต้นมากๆครับผม
ね、ふつかめなんだけどね、もうホールいっぱいにみんなお客さんが来てて、すごいドキドキします。
私も。หวังว่าวันนี้ทุกคนจะสนุกไปกับเราและพี่และพี่ๆศิลปิน จี เอ็ม ที วี หลายคนนะครับผม
ですね、今日はね、僕たちとね、あと gmmtvmusicon の P の皆さんとね、一緒に楽しんでくれるってことですよね。
ครับก็นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เรามาได้ได้มาเจอกับ Like You ชาวญี่ปุ่นนะครับผม
これがね、あの僕たちにかいめの、あのね、LYKYUTEの、日本の LYKYUTEの皆さんとにかいめになると思います。
งั้นเรามาทำให้วันนี้เป็นวันที่พิเศษสุดยอดไปเลย
今日は最高の特別な日にしましょう。
แต่สำหรับเพลงที่เราเพิ่งโชว์ไปเมื่อกี้นะครับ
じゃあ
มีชื่อเพลงว่า The Alpha ครับผม
さっき歌った曲なんですけども、皆さんに聴いてもらった The Alpha と言います。
ซึ่งเป็นเพลงที่พวกเราได้ร่วมแข่งในรายการ Project Alpha มา และเป็นผู้ชนะทั้ง ห้า คนและได้เดบิวต์เป็นศิลปินชื่อวงว่า LYKN
これがあの番組であのプロジェクトアルファっていうのがあって、それに僕たち勝ち抜いて、それで今こうして LYKN としているわけです。
お願いします。
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าเพลงต่อไปของเราเนี่ยมีความพิเศษมากเลย
で、次の曲がまたこれが特別なんですよ。
เพราะว่าเนื่องจากจะเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องแรกของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี แล้วนะครับ ยังเป็นเพลงที่พี่ณนนท์ซังของเราเนี่ยได้เป็นพระเอกด้วย
っていうのはあの gmmtvm の初めての映画であるだけじゃなくて、僕たちの P ナノンの主演映画でもあるんです。
แล้วมีเซอร์ไพรส์เหรอครับเรื่องนี้
いや、じゃあ、
ก็เล่าถึงเรื่องความรักปุ๊กปิ๊ก puppy love ในวัยมัธยมครับผม
ですね、このね、映画っていうのはですね、ナノン先輩がですね、その中学